สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะที่บ้านก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ พายุเข้านะคะ อ่า ครึ้มทั้งวันเลยค่ะ ก็มาดูแลเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ เด็กๆกินเมื่อวานนี้ค่ะ กินต้น อ่า ตำแยแมวนะคะ อ่า เหมือนเด็กๆ อ่า ที่บ้านสามบุญไม่ค่อยชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันไม่อร่อยเหมือนต้นไผ่เงินนะคะ ต้นไผ่เงินก็ยอดออกไม่ทันนะคะ ก็ต้องรอไปก่อนนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆก็กินอาหารนะคะ นี่นะคะ ทำยังไงเนาะ จะได้มีคนมาจ้าง จะได้รับจ้าง จะได้มีงานทำ ช่วงนี้ก็เหมือนอย่างที่บอกนะคะ งานก็ไม่ค่อยมี ขนมจะไปซื้อก็อยู่ไกลเหลือเกินค่ะ ถ้าซื้ออยู่ใกล้ๆก็แพงเหลือเกินค่ะ กำไรก็ไม่มีนะคะ เราต้องได้ไปซื้อไกลๆนะคะ โอกาสที่จะได้เข้าไปในเมืองมันก็ไม่มีนะคะ ไปแต่ละทีค่าน้ำมันก็กำไรไปหมดแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนขายผ้าถุงก็ ก็ขายไม่ค่อยได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ไม่รู้ รายจ่ายก็มาอีกแล้วนะคะ โชคดีนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีได้ให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อวานนี้ค่ะ เวลาเด็กๆไม่สบายหรืออะไรก็ยังพอมีรถพาเด็กๆไปได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าบ้านอยู่ไกลนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ไกล จะไปเหมาเขาแต่ละทีบางทีเขาก็อาจจะไม่ว่างอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามีรถส่วนตัว ถ้าลูกไม่สบายก็ไปไหนมาไหนทันเหตุการณ์ได้พาไปทันทีเลยอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เอาน้องบุญตานะคะ มาใส่ชุดสวยๆให้พ่อแม่ได้รับชมนะคะ น้องบุญเติมด้วยค่ะ แล้วก็พี่บุญชูนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปและกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องของแม่น้อยก็ยังไม่ผ่านกฎเกณฑ์นะคะ ยังไม่มีรายได้จากช่องเลยนะคะ ก็ต้องทำชั่วโมงให้ถึงนะคะ มันก็การรับชมก็ยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่า YouTube เหลือตรงนี้ล่ะค่ะ ชั่วโมงยังไม่ผ่านนะคะ ก็เลยยังไม่มีรายได้จากช่องค่ะ ทุกท่านช่วยรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ชมให้เด็กๆบ้านสามบุญด้วยนะคะ อันนี้เด็กๆก็มาดูนกนะคะ ดูนกค่ะ อากาศดีก็นอนพักผ่อนกันค่ะช่วงนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ